สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ ได้เคยแนะนำวิธีการติดตั้ง LINE บน BlackBerry Simulator ไปแล้วนะครับ คราวนี้หลังๆมาเนี่ยจะติดปัญหาที่ว่าตัว app World เนี่ย จะถูกบังคับให้อัปเกรดอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่ามันจะเป็นลักษณะตามหน้าต่างนี้นะครับ ปัญหาที่พบกันก็คือว่า ตัว app World เนี่ยหลังจากที่กดอัปเกรดไปแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมมันไม่ มันจะไม่อัปเกรดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ คืออัปเกรดเสร็จไปแล้วแต่ว่า มันก็ พอจะเปิดมาอีกทีมันก็ยังขึ้นอัปเกรดอยู่นะครับ คราวนี้ ผมก็ไปลองหาวิธีการแก้ปัญหามานะครับ ซึ่ง วิธีการก็คือ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู นะครับ มีโอกาสที่จะทำได้สองวิธีนะครับ ซึ่ง จากที่ผมเคยทำใน Windows เอ็กซ์ พี เนี่ยจะมีขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่า ผมลองทำบน Windows แปด เนี่ย วิธีทำค่อนข้างจะง่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องลอง ลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ว่าจะใช้แบบไหน เดี๋ยวจะลองใช้ วิธีแรกกันก่อนนะครับ อันดับแรกขออนุญาตปิดตัวนี้ไปก่อน นะครับ ปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปก่อน สักครู่นะครับ โอเค วิธีการแรกนะครับก็คือเราจะนำไฟล์นะครับ ซึ่ง ไฟล์ตัวนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดมานะครับ ไปวางทับใน ตัวโฟลเดอร์ของ Simulator เลยนะครับ เดี๋ยวไฟล์ชุดนี้เดี๋ยวผมจะ อัพขึ้นบล็อกไว้ให้นะครับ Copy ไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ตัว โปรแกรมไฟล์นะครับของ Simulator นะครับ โฟลเดอร์ของ Simulator จะอยู่ในชื่อที่ว่า Research in Motion ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ข้างในอยู่ ก็อันนี้เป็น โฟลเดอร์เวอร์ชันหรือว่าของเฟิร์มแวร์ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Java นะครับ แล้วก็เพจ ก็ให้มัน ทับไฟล์ไปเลยนะครับ ทั้งหมด คราวนี้ มาลอง เปิดแอปดูกันนะครับ ว่าจะสามารถเข้า app World ได้หรือเปล่านะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผม คราวนี้มาลองเปิดตัว App World ดูนะครับ อ่า มันจะบังคับให้เรา restart เครื่องนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ Restart Later แล้วก็ให้เลื่อนลงมากด Agree ก่อนอ่า ก็ติ๊ก หรือไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ผมติ๊กไปก่อนแล้วก็กดให้ Agree อีกทีนึง ครับผม นี่ก็คือ ผมก็สามารถเข้าแอปได้แล้วนะครับ สามารถ search ไลน์ ได้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเดี๋ยวสักครู่นะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้เอาใหม่นะครับ กดดาวน์โหลด คราวนี้ก็คืออย่างที่ได้เคยแนะนำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าเราต้องมีตัว BlackBerry ไอ ดี นะครับ ถึงจะดาวน์โหลดได้รอหน่อยนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ คราวนี้มันบังคับให้เรา restart นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือให้กดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ แช่ไว้เลย ตัวนี้มันก็จะปิดไปอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ก็กดมาอีกทีหนึ่ง คลิกเหมือนเดิมนี่แหละครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ ไลน์ คราวนี้เราก็ ในส่วนของการติดตั้งก็รบกวนไปดูในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีที่ผมลองทำดูนะครับ ซึ่งผมลองใน Windows แปด นะครับ ย้ำว่าเป็น Windows แปด แล้วก็ตัว Simulator เนี่ย ผมก็ uninstall แล้วก็ติดตั้งลงไปใหม่นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ตัวที่ผม copy ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ไปทับเลย เอ่อ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในตัวแอปมันนะครับว่าเวอร์ชันมันเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนอยู่นะครับ มาที่ Device อ่า นี่นะครับก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว app World เนี่ยมันยังเป็นเวอร์ชันสามอยู่นะครับ แต่มันก็ยังสามารถติดตั้ง LINE ได้นะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่ทำตามวิธีนี้ไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ Simulator ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่า net underscore rim นะครับ underscore bb underscore appworld alx ตัวนี้นะครับ ให้เราคัดหรือว่าตัดไฟล์ออกมาทิ้งไว้เดสก์ท็อปก่อนนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นให้เราลองเข้ามาที่ Simulator ใหม่นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่เจอนะครับ ก็คือมันบอกว่าไฟล์นี้เนี่ย มันไม่โหลดนะครับ ให้เราแก้ปัญหาด้วยการเข้าไปที่โฟลเดอร์ Java นะครับ แล้วก็ไปหาชื่อไฟล์นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ หกสี่ศูนย์คูณสี่แปดศูนย์ underscore ศูนย์หนึ่ง บี น่าจะไฟล์นี้นะครับ ให้เราใช้วิธีคัดเหมือนกันนะครับ แต่อันดับแรกให้เรา exit ตัวนี้ไปก่อนนะครับ คราวนี้ก็เข้าไปที่ Simulator อีกรอบหนึ่งกลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เรากลับเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ้ตัว App World จะหายไปแล้วนะครับ อันนี้วิธีติดตั้งก็คือให้เรามาที่ตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า app world นะครับ A P P W O R L D blackberry ดอท คอม นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้ไปอีก ยู อาร์ แอล หนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ BlackBerry World นี่นะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มันก็จะมีปุ่มว่า Upgrade Today อยู่นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนี่นะครับ ก็คลิก Download Now มันก็จะให้เราเลือกภาษานะครับ ก็เป็นอังกฤษนี่แหละครับ นะเราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ ปิดมันไปนะครับ ตรงหน้า All ก็จะมี App World ขึ้นมาแล้วนะครับ ณ เวลานี้ ก็จะเป็น BlackBerry World แทนนะครับ ไม่ใช่ App World แล้ว ก็ลองคลิกเข้าไปดู มันก็จะถามว่าให้เรา Restart เลยไหม มันว่ามันว่า ตัวแอปเนี่ยต้องการ บูตเครื่องใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้ก็ Restart Later เราก็ agree ไปก่อนนะครับ ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ลองแก้ปัญหาการ Restart Later ด้วยการ กดปุ่ม Power ตัวนี้ไปก่อนนะครับ รออีกรอบหนึ่ง อ่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามันยังขึ้นอยู่ก็ให้ใช้ Restart Later ไปนะครับ โอเคครับ หวังว่า คง พอจะได้คอนเซปต์ในการอัปเกรดนะครับ ท่านไหนใช้วิธีไหนได้ก็ต้องลองใช้ดูนะครับ ผม คงจะไม่สามารถบอกได้ว่าวิธีไหนที่จะใช้ได้สำหรับคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ เพราะว่า วิธีนี้ผมก็ ทดลองทำแบบมั่วๆนะครับ ไม่ได้มีหลักการในการทำอะไรเลยนะฮะ โอเคครับ ขอให้ทุกคน โชคดีในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ให้มี LINE ใช้สำหรับ พี ซี กันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ